ฮัลโหล สวัสดีวันแม่ค่ะ วันนี้หิวข้าว เรามาทำของเล่นกันดีกว่า อันนี้เราจะทำ แพนเค้ก แพนเค้ก ใช้ไข่สองฟอง เริ่มเลยกันดีฟรา แยกไข่ขาวไข่แดงก่อน เอาไข่ขาวไว้ในนี้ปึ๊บ ทำกินเองไม่เป็นไร ใส่ได้ จึ๊บเอาไข่ขาว แล้วก็แยกไข่แดง เอาไว้อีกที่หนึ่ง ตึ๊กตึ๊ก ปึ๊บ เปลือกไข่เดี๋ยวไปใส่ต้นกุหลาบ ใช้มือนี่แหละค่ะ ง่ายดี ไม่มีพิธีรีตอง ไข่แดงแยกไว้ อ่ะ แล้วก็ไข่ขาวหลีกไปก่อนนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมของนม นมจืด ใส่นมจืดลงไป ไม่ได้แกะเลย ใส่นมจืดลงไปสักสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืช อันนี้วันนี้เราใช้ดอกคาโนล่าลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลลา สักหนึ่งช้อนชาก็ได้ให้พอมีกลิ่นหอม ใส่มากก็ไม่อร่อยหรอก เดี๋ยวมันขม หนึ่งช้อนชาพอนะคะ แล้วก็เราจะร่อนแป้งเค้กแป้งสาลีลงไป อันนี้เราใช้สามช้อนโต๊ะ ง่าย ง่าย อืม แล้วก็ใส่ผงฟูลงไปหน่อยค่ะ สัก ครึ่งช้อนชา นะคะ ผงฟู เดี๋ยวก็พอ เสร็จแล้ว ใส่เกลือนิดนึง Just a piece of salt, a little bit, no salty, I need sweetie. มา แล้วก็ใช้ วิกส์เนี่ย คน ให้ทั่ว อืม อืม ได้ละ ได้แล้ว ไอ้ถ้วยนี้ก็กลิ้งดีเหลือเกิน โอเค ได้ละ เห็นไหม มันก็ต้องอาศัยการดู ผิวสัมผัสมันว่ามัน ยังไงกันบ้าง ถ้ามันเหนียวไปเราก็เติมของเหลว ไม่เห็นจะยาก อ่ะ หาที่ เกียมไว้หน่อยสิ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ได้แหละ เห็นไหม ส่วนผสมที่เป็นไข่แดงของเรา อ่ะ และทีนี้เราก็มาตีเมอแรง เมอแรงกระรือ ไข่ขาวเราจ้า วันนี้เราใช้ไข่แค่สองฟอง ตีให้ขึ้นฟองก่อนนิดนึง อ่ะ ตีก่อน ให้ขึ้นฟองก่อนนิดหน่อย ทีนี้ เราก็จะใส่ครีมออฟทาท่า ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำมะนาวฝานลงไปหรือน้ำส้มสายชูก็ได้ เราต้องการความเป็นกรด เพื่อให้เขาตั้งยอด ใส่ไป สัก หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา นิดหน่อย ให้มีความเป็นกรด อ่ะ แล้วก็ ตีเมอแรง ให้เข้ากัน เนาะ เห็นไหมเห็นไหม นี้เราก็จะทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เสียงดังหน่อยนะ ตีจนตั้งยอดเลยนะ เมอแรงตั้งยอดแล้วจ้ะ อ่า แล้วเราก็เอาไข่ขาวของเราไปผสมกับไข่แดงที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นะจ๊ะ ค่อยๆผสมสลับกันทีละส่วน ไข่ตัวนี้ก่อน เสียดายไข่ ปาดเอาส่วนเมอแรงเนี่ยลงไปผสมกับไข่แดง ไข่แดงของเรา อันนี้ก็ต้องเบามือหน่อยนะคะ ค่อยๆตะล่อมตลบตลบมาอย่างนี้ ให้มันผสมกันไป ผสมกันมา ถ้วยถุงปรีบสักหน่อยค่ะ ตัก ใส่ไป ใส่ไป ถุงยางมัดไปหน่อย ก่อนตัดตูดมัน จิ๊ด ไปทำแพนเค้กฉีดสเปรย์ไปที่กระทะเลยค่ะ แล้วก็เช็ดเช็ดนะ เราต้องการแค่น้ำมันบางๆ ถ้าไม่มีใช้น้ำมันพืช น้ำมันคาโนล่า น้ำมันอะไรก็ได้ ทา ให้เขามีความมันนิดนึง เพื่อที่ว่าแพนเค้กเราจะได้ไม่ติด นะคะ ตั้งไฟอ่อนๆเลยก้า อุ้ย ไฟอ่อนนะ ไฟอ่อน ไฟอ่อน เราใส่น้ำมันแล้ว เดี๋ยวแพนเค้กเราไหม้ ตั้งไฟอ่อนๆเสร็จแล้วเราก็บีบเจ้าแพนเค้กของเราลงไป จึง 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 เอ้ย หยด จุงจุง ได้กี่ก้อนเนาะ สองก้อน อีกก้อนหนึ่งได้ไหมเนาะ จึง จึงอ้อย แล้วก็ ใส่น้ำเปล่าไปหน่อยนึง น้ำเปล่านิดนึงนะคะ น้ำเปล่านิดๆนะคะ ไม่ต้องเยอะ เราก็ปิดฝาไว้สัก สามถึงสี่ นาทีนะคะ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง แล้วมากลับด้านกัน เอ้ย ได้แล้วเว้ย อันที่สอง อุ้ย เออเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แพนเค้ก โอ้ย มันต้องมีพลาดกันบ้าง ที่สาม ปึ้ง เฮ้ย มันได้ มันได้ มันได้อยู่ เฮ้ย มันได้นะ แต่คุมไฟต้องคุมดีๆเลยนะ ในที่สุด เราก็ได้กินแพนเค้กค่ะ ได้แล้วล่ะ คิดว่า ได้แล้วน้องแพนเค้ก จึงหนึ่ง แพนเค้กนี่นะคะ สุดท้ายเราก็ทำจนได้ สองชิ้นพอวันนี้ จะใส่ไอซิ่ง นิดหน่อย ฮะ ไอซิ่งลงในแพนเค้กของเรา แล้วก็ ใส่ บลูเบอรี่ แค่นี้ พอแล้ว อืม นี่แหละ แพนเค้ก เสร็จแล้วจ้า ดูสิ แพนเค้กญี่ปุ่น เฮ้ย มันได้อยู่นะยู ดูเนื้อมัน อืม อร่อยด้วยอ่ะ ครั้งแรกไม่ ครั้งนี้โอเค ใช้ได้ใช้ได้ อืม อร่อย ไม่ยากเลยแพนเค้ก แต่มันจะยากตรงที่ถ้าไฟเราคุมไฟตอนแรกอะ โอเค ไปละ อืม อร่อย